ฮัลโหล วันนี้พาทุกคนมางานมหกรรมหนังสือค่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ก็พักก็ชอบมางานหนังสือมากนะ แต่ว่าคราวที่แล้วพาลูกมาด้วยใช่ปะมันก็เลยแบบเดินไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยมาคนเดียวซะเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว บูธแรกที่แวะนะคะ Plan for Kids นี้เป็นบูธบอร์ดเกมนะคะ ส่วนเราก็ได้ถุงใส่มานะ เพราะว่าเรามีภารกิจที่จะต้องเอาถุงไปใส่เกมของเรานะคะ ที่เดี๋ยวจะได้ลงคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าเราทำเกมอะไร พวกของเล่นไม้มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ น่าเล่นมากๆเลยแต่ละอย่าง สำนักพิมพ์นี้ก็เจอทุกงานเลย Keep Book เป็นหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับเด็กนะคะ มีบูธหนังสือเด็กเยอะมากเลยนะเนี่ย นี่ส่วนมากจะเป็น board book ของ Usborne นะคะ Usborne ที่บ้านเราก็มีหลายเล่มนะ อุ๊ยมี Busy Bear ด้วยที่บ้านเราก็มี
ใครชอบเรื่องแม่บนดอยหอนะคะบอกเลยว่าวันนี้เราเดินทางมาเล่มที่หกแล้ว และเนื้อหาในเล่มที่หกของเราเนี่ยแม่
อันนี้ Sandrock ก็มีหนังสือนิทานดังหลายเล่มเลย แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับเลี้ยงลูกด้วย อันนี้ก็มีหลายเล่มแล้วนะคะ ของสำนักพิมพ์นี้ อันนี้เคยเห็นใน ไอ จี น่ารักมากๆเลย เขาสรุปแบบเนื้อหาที่เรียนเลย อ่า อันนี้ก็เป็นปากกาพูดได้อันดังนะคะทุกคน แต่ก็มีแล้วนะ ไอตัวนกฮูกอะ เป็นหนังสือภาษาจีนนะคะ สอนภาษาจีน บูธน่ารักมากเลย นี่น่าสนใจมากเลยนะ สำนักพิมพ์ Live Rich นะคะ ก็หนังสือดังของเขาเล่มนี้เลย Psychology of Money นี่เล่มนี้เขาชอบมากนะ อ่านจบแล้ว ก็มีเล่มอื่นๆที่น่าสนใจนะคะเพราะคิดว่า A Side Hustle นี่ก็อยากอ่านเหมือนกันนะ Influencer ก็อยากอ่านนะ เอาจริงรอบนี้พักแอบอยากได้พวกแบบนิยายอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ พวกวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อ่านมานานมากแล้วล่าสุดคือแบบตอนเด็กๆนะเนี่ยเล่มนี้เห็นมาสักพักแล้วอยากจะลองอ่านดูบ้างนะ อันดับหนังสือขายดีในงานนี้นะคะ นี่หนังสือเด็ก
ความสุข โดยพาไปสำรวจทุกด้านของชีวิตตั้งแต่ด้านการเงิน สุขภาพ
แล้วก็พวกวรรณกรรมนะแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้เป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ
เป็นศาสตร์ความสุข
เป็นแบบพิมพ์สีสวยมากเลยนะ เขาบอกเล่มนี้ก็ดังนะ มื้ออาหารกอบลินเลยเนี่ย อยากอ่านเหมือนกันอื่นนะคะ เรื่อง Who Moved My Cheese อันนี้ก็เล่มดังนะพักยังไม่เคยอ่าน เรื่อง Seven Habits of Highly Effective People อันนี้ก็เป็นอีกเล่มที่อยู่ใน list เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้หนังสือเด็กมันชอบทำเล่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกคน มันน่าอ่านมากเลยนะ แบบมีสอดไส้เล่มเล็กด้วย ไดโนเสาร์นะคะ ของ บี ทู เอส นะคะ ก็จะมีตัว Books ที่เป็น e-reader นะเผื่อใครที่อ่านในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนโปรโมชั่นในงานนะทุกคนทุกร้านเหมือนกันหมดเลย ก็คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าสี่เล่มขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหม่เซเปียน เล่มนี้พักอ่านแล้วนะ เป็นหนังสือแห่งยุคจริงๆ เล่มหนึ่งเลย มีเวอร์ชันการ์ตูนด้วยนะทุกคน ส่วนการ Germ and Steel อันนี้ก็เป็นอีกเล่มที่อยู่ใน reading list เหมือนกันนะคะ อยากจะอ่านอยู่ รอโอกาสนะ อาจจะไปตามห้องสมุด <laughs> คือพวกหนังสือดังๆ พวกนี้มันแบบแพงอะ เล่มนี้ของคุณเคนนครินทร์นะคะ ก็เป็นอีกเล่มที่อยากอ่านเหมือนกัน เล่มนี้สวยมากเลยค่ะ ซื้อหนังสือแล้วก็ซื้อตู้กลับไปด้วยนะทุกคน สำนักพิมพ์สุขภาพใจ ชื่อน่าสนใจมาก ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ชิโนะก็มานะคะ ของ สตูดิโอจีบีนะ น่าสนใจมากเลย อันนี้สำนักพิมพ์นี้ หนังสือเกี่ยวกับสอนเด็กต่างๆนะ อันนี้เป็นการเรียนรู้จากฟินแลนด์นะคะ ก็น่าสนใจมาก Creative School อันนี้ก็อยากอ่านอยู่นะ ทั้งสองเล่มเลย มีเล่มนี้นะ อันนี้ก็เป็นเล่มดัง ซึ่งเขามีแล้วนะทุกคน เป็นคนซื้อให้อยู่ที่บ้าน แต่ว่ายังไม่ได้อ่าน <laughs> แต่อยากอ่านนะ แต่มันยังไม่ถึงคิว หนังสือน่ารักน่ารัก มันก็จะเป็นหนังสือที่ไม่ค่อย mainstream เท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะเป็นหนังสือเก่าๆเนาะ ก็จะลดเยอะหน่อย ยุคนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องนี้นะ การเขียนโค้ด เอ ไอ ทำไมเขาต้องใช้หน้าปกเป็นตัวอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจ สงสัยถ้าอยากรู้ต้องซื้อไปอ่านนะ สำนักพิมพ์นี้ เพราะว่าปกสวยทุกเล่มเลยอะทุกคนดูดิ ปกมันน่ารักมากเลยอะ มีเล่มนี้นะ Four Hour Work Week อันนี้ก็เป็นเล่มดัง พักอ่านไปแล้วนะคะ หลายเล่มก็น่าสนใจ เล่มนี้ก็เหมือนเคยเห็นบ่อยเลย แด่ไว้สามสี่ เล่มนี้ด้วย เล่มนี้ก็เห็นบ่อย แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ด้วยนะคะ เป็นแนวฮีลใจ ซอฟซอฟ น่ารักน่ารัก เขาไม่เคยอ่านแนวนี้นะ แต่ว่าหน้าปกมันน่ารักมากเลยอะ บูธนี้น่ารักมากเลย บิบลิโอเหรอ อ่านว่าอะไรอ่ะ เคยเห็นคนแชร์เรื่องนี้อยู่นะ ถึงเวลาเล่าความจริง เขาบอกว่าเป็นแบบ plot twist อะไรนั่นปะ จะเป็นหนังสือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะบูธนี้ น่ารักมากเลย เรื่องนี้ก็ดังนะ เอกิกิเนี่ย มีหลายเล่มแล้ว แต่ คือพักรู้จักแต่พักไม่เคยอ่านนะ พวกนิยายพวกเนี้ย อยากลองอ่านเหมือนกัน ถ้าเดินมาริมขวาสุดก็จะเป็นโซนการ์ตูนนะทุกคน นี่ก็คือของทั้งหมดที่ได้มานะหรือของมามีเหรอ หืม โอเคพักถึงบ้านแล้วนะทุกคน แล้วก็น้องทะเลอยู่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นการถ่ายคลิปครั้งแรกแบบที่เลี้ยงลูกไปด้วยนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> จะรอดไหมครับ ทะเลจะเป็นกำลังใจให้หมามีไหมครับ อ่า ทะเลจะช่วยหมามีถ่ายคลิปไหมครับ ช่วยนะ โอเค ลูกชายบอกจะช่วยนะคะ ก็ก่อนอื่นพักขอพูดถึงตัวงานก่อนละกันเนาะ คือพอรู้สึกว่าแต่ละบูธที่เดินอ่ะ มันก็จะมีแบบทั้งสำนักพิมพ์แล้วก็ทั้งร้านหนังสือมาด้วยใช่ปะ ซึ่งแต่ละร้านแต่ละสำนักอ่ะ มันก็จะชูหนังสือดังๆไม่กี่เล่มที่คล้ายๆกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็แค่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะไปซื้อบูธไหนเนาะ แล้วส่วนลดอ่ะเขาก็จะให้แบบเหมือนเป็น standard เท่ากันหมดเลยอ่ะ คือทุกเล่มลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าซื้อครบสี่เล่มลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เฉพาะบางบูธก็อาจจะมีแบบว่าถ้าซื้อเยอะกว่านั้นเขาก็จะลดเพิ่มไปอีกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพักได้อะไรมาบ้างเนาะ นี่มีน้องทะเลแอบอ่านอยู่ด้วยหนึ่งเล่ม ร้านแรกที่พักได้ของมานะคะ ก็จะเป็นตัวซองของการ์ดเกมเนาะ เพราะว่าพักอะมีโปรเจกต์ทำเกมอยู่นะคะ เดี๋ยวจะต้องมีคลิปลงในช่องเนี่ยแหละแน่ๆว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร แล้วก็พักทำได้ยังไงเนาะ มีการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พิมพ์การ์ดเกมออกมาจริงๆด้วยเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เพราะว่าคลิปนั้นสนุกแน่ๆ มาเริ่มกันที่ร้านแรกที่พักได้ของมานะ ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ คือจริงๆหนังสือแม่และเด็กพักก็มีเยอะมากเลยทุกคนในตู้หนังสือนี่ คือชั้นบนน่ะเป็นแม่และเด็ก เดี๋ยวคลิปหน้าทำเรื่องเปิดตู้หนังสือดีกว่าเนาะ ทุกคนจะได้เห็นว่าแบบจริงๆพักมีกองดองอยู่เยอะมากแค่ไหนเนาะ แล้วก็วันนี้ก็คือเอามาเติมในกองดองนะทุกคน คือหนังสือที่มีที่บ้านนะมีเยอะมากยังอ่านไม่ถึงครึ่งนะคะ วันนี้คือซื้อมาเติมเท่านั้นแหละไม่ได้ซื้อมาอ่านหรอก จริงๆร้านเนี้ยที่พักซื้อเพราะว่าเขาเป็นหนังสือมีตำหนินะคะ แล้วเขาก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดแรงเลยก็เลยซื้อมานะ อันนี้เล่มแรกเป็น The Power of Showing Up เป็นแนวเกี่ยวกับว่าพ่อแม่ที่มีอยู่จริงอะไรอย่างงี้นะต่อไปเป็น Montessori Toddler นะคะ ก็เป็นแบบภาควัยกระต่อเนาะ เหมาะกับวัยของน้องทะเลในช่วงนี้ก็จะเป็นหนังสือสไตล์ Montessori ว่าเขามีแนวคิดยังไง แล้วก็มีวิธีการเล่นกับลูกสอนลูกยังไงบ้างเนาะ เล่มนี้ดูดีเลยนะทุกคน แล้วคือมันแพงด้วยอะราคาแบบ ห ห้าร้อยยี่สิบอะแต่ว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะคะ คุ้มก็เลยซื้อมา เล่มต่อไปก็จะเป็นเล่มนี้เลยนะคะ ที่พักได้มา Dear Zoo ก็เป็นหนังสือดังเลยนะของเด็กนะคะ ซึ่งข้างในอ่ะมันก็จะเป็นแบบเปิดๆแบบนี้นะ เออแบบมีอะไรอยู่ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยทะเลเขาก็จะเปิดดูเล่นได้ ซึ่งในทุกคนอาจจะเห็นว่าเออมันมีรอยยับอยู่อ่ะ คือเพราะว่ามันน่าจะเป็นหนังสือเก่าหรือว่าหนังสือที่โละมาจากอะไรสักอย่างเหมือนอารมณ์มือสองอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งมันก็แบบไม่ได้เนียบมากอะคือมีรอยยับมีอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาขายราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยราคาเต็มมันอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า ยูโรนะคะ ประมาณแบบ สองร้อยสามร้อย อะไรอย่างงี้เนาะ ต่อไปจะเป็นสี่เล่มนี้นะคะ ที่พักได้มาจากบูธเดียวกันเลยนะ ก็คือสำนักพิมพ์ WeLearn ซึ่งปกติหนังสือพวกแบบพัฒนาตัวเอง how to อะไรพวกเนี้ยก็เป็นหนังสือที่พักอ่านเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ คือพักก็ไม่ได้ชอบสไตล์ how to อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่พักจะชอบหนังสือที่มันสามารถ เล่มแรกที่พักได้มานะคะ ก็เป็นเล่มนี้เลย Deep Work เหมือนเคยได้ยินมาสักพักแล้วนะ แล้วก็อยากอ่านอยู่นะเขาน่าจะพูดเกี่ยวกับการทำงานใน state flow ของเราที่เหมือนแบบพอเราทำงานไปได้ช่วงหนึ่งแล้วอะแล้วมันอยู่ในจุดที่เราแบบทำได้ลื่นไหลแบบสมองแล่นปูดปาดอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพักก็เคยรู้สึกถึงความรู้สึกแบบนั้นอยู่บ้างนะ เวลาทำงาน อันนี้ก็น่าจะมาขยายความว่าเราจะอยู่ใน state นั้นได้อย่างดีและต่อเนื่องได้ยังไงอะไรประมาณนี้มั้ง ต่อไปเป็นเล่มนี้นะคะ Mini Habits ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ แต่ว่าดูที่บูธเขาโปรโมทค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็พักก็ลองเปิดอ่านดู คือมันจะเป็นหัวข้อเล็กๆๆๆแบบหน้าละหัวข้อหน้าละหัวข้อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ลองอ่านดูประมาณแบบ สามสี่ อันนะ เรารู้สึกว่าทุกอันที่เขาพูดอ่ะ เอ้ยมันถูกใจเราหมดเลย มันเป็นสิ่งเล็กๆที่เราทำในชีวิตประจำวันที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรประมาณแบบเนี้ย ต่อไปเป็นเล่มนี้ Get Anyone to Do Anything นะ ชื่อเรื่องมันดู negative มากเลย แต่ว่าเปิดอ่านแล้วก็ดูโอเคนะคะ คือเขาพูดเกี่ยวกับการแบบแสดงออกของเราที่จะทำให้คนอื่นแบบเชื่อมั่นในตัวเราได้อะไรประมาณนี้เนาะพักก็ไม่ค่อยได้อ่านเรื่องพวกนี้นะ แต่ว่าพักก็รู้สึกว่ามันก็เป็น area ที่พักไม่ได้เก่งอะคือพักไม่เก่งเรื่องการสื่อสาร คือพักเป็น introvert ไง พักก็จะไม่ได้เก่งเรื่องการเอาใจคนแบบอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ ปกติพักก็จะอยู่นิ่งๆของเราใช่ปะซึ่ง area เนี่ยพักก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้นะคะ เล่มต่อไปเล่มนี้ The Power of When นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินที่เขาพูดว่าเรามีเวลาชีวิตแบบไหนอะที่มันมีแบบเวลาแบบโลมาแบบสิงโตแบบหมีแบบหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมาจากหนังสือเล่มนี้นะทุกคน ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นหนังสือดังนะคะ แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ว่าเดี๋ยวจะได้อ่าน ต่อไปเป็นเล่มนี้นะ The Invisible Leader ของคุณเคนนะคะ พักก็ตามช่อง Standard อยู่เนาะ แล้วก็ฟังคลิปของคุณเคนเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่เขาเขียนเนาะ เขาบอกว่ามีประวัติหรือว่าความหลังของ The Standard อยู่ในนี้ด้วยนะ ก็เลยน่าอ่านนะคะ ต่อไปก็เป็นสำนักพิมพ์ บิบลิอ่านว่าอะไรไม่รู้ว่าถ้าใครอ่านเป็นฝากบอกด้วยนะ หรือว่าบิบลิโอนะที่พักบอกว่าบูธมันน่ารักอะ่ะก็เดินเข้าไปนะคะ สรุปก็ได้มาสองเล่มจ้ะก็จากที่พักบอกว่าพักอยากอ่านพวกวรรณกรรมอะไรอย่างงี้บ้างเนาะก็เลยได้เป็นเล่มนี้มานะร้านมหัศจรรย์สำหรับคนไม่หยุดฝัน มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าที่ขายความฝันน่ะคนในนิยายเล่มนี้ก็คือจะเหมือนแบบสามารถมาซื้อความฝันได้อะไรอย่างงี้เนาะเล่มนี้พักอ่านไปแล้วด้วย ตอนขับรถขากลับรถติดนะทุกคนก็เลยอ่านไปแล้วนิดนึง รู้สึกว่าน่าติดตามอยู่นะคะ อีกเล่มหนึ่งที่ได้มาก็คือเล่มนี้ค่ะ This book will make you kinder นะ ก็คือเหมือนทำให้เราใจดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีก area หนึ่งที่พักอยากจะพัฒนาเหมือนกันนะคะ อยากเป็นคนใจดีขึ้น ก็เดี๋ยวจะอ่านดูนะว่าเขาจะสอนอะไรเราบ้าง สุดท้ายแล้วตอนแรกจะกลับแล้วนะทุกคน คือพักอะเดินจนโทรศัพท์แบตหมดใช่ปะแล้วก็จะกลับ แต่เราก็ไปเจอร้านนึงแบบอยู่ข้างหน้าตรงทางออกเลยอะก็เลยหยุดดูนิดนึง แล้วก็เห็นเรื่องนี้ร้านไม่สะดวกซื้อของคุณโทโกเนาะเหมือนน่าจะเป็นเรื่องดังนะ เหมือนเห็นบ่อยอะก็น่าจะเป็นประมาณแบบอารมณ์นิยายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเป็นนิยายแบบ feel good เนาะเขาบอกว่าอ่านแล้วก็จะได้ความรู้สึกดีๆ เป็นเรื่องของร้านสะดวกซื้อที่มีคนมากมายมากหน้าหลายตา แล้วก็แตกต่างกันที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ซื้อของจากร้านนี้ไปนะคะ แล้วแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวเสร็จแล้วเรื่องมันตลกมากทุกคน เพราะว่าพักอะแบตหมดใช่ปะแล้วพักไม่ได้พกเงินสด ก็เลยจ่ายเงินไม่ได้ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าต้องซื้อครบ ห้าร้อย บาทถึงจะรูดบัตรเครดิตได้นะ เราก็เลยได้มาอีกเล่มนึง เป็นเรื่องนี้ค่ะ เข้าใจจิบลิแป๊บนึงทะเลจะจบแล้ว ก็เลยได้เล่มนี้มานะคะ ทุกคนตอนนี้คือทะเลไม่ไหวแล้วนะ งองแงแล้วก็กินสายไฟแล้วค่ะ ตอนนี้พักต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพักมาเปิดตู้หนังสือแบบไม่มีทะเลดีกว่า เราจะได้เล่าแบบดีๆเนาะ ถ้าใครอยากฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พักด้วยนะคะ วันนี้พักไปเลี้ยงทะเลก่อนแล้ว บ๊ายบาย มีช้างอยู่ข้างในกล่องใช่ไหมครับ อ่ะหน้าต่อไปหน้าต่อไป ดูซิมีใครอยู่ข้างในเนี้ย มีใครอยู่ข้างในครับฮึบเอ๋ giraffe แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ คนนี้ใคร เอ๊ะ lion.